จะเริ่มชันไปเรื่อยๆนะ ด้านข้างเหมือนมีกรวยนะ กรวย อ๋อ กรวยนี่เฉย แบ่งเป็นสองเลนเหมือนเดิม เริ่มมีทางขวานะ อยู่ในนี้ก็ระบุที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ อยู่ใน จี พี เอส อยู่ที่ แปดสิบสี่ หมายถึงความเร็วเนาะ เดี๋ยวจะมันจะมีช่วงลงเขาเนาะ จุดคัดกรองรถบรรทุก เส้นทางเสี่ยงนะตรงนี้ เมื่อยไหมครับ มือกล้อง <laughs> มือเดียว มือเดียว ก็รถเราไม่ได้รถหนักเนาะ มีแค่ข้าว ข้าวมาเจ็ดลูก ประมาณนะ แล้วแม่เนาะ เจ็ดลูกไหม
น่าจะประมาณนั้นไม่รู้เลย
ประมาณเนาะ ตรงนี้ก็จะมี
ไม่เห็นเลย
ข้าวเปลือกสี่อ่ะ ข้าวเปลือกสี่ ข้าวสีสามมั้ง ตกแล้วเจ็ดลูก ข้าวสีสาม น่าจะข้าวสีสาม ตรงนี้ถือว่าสวยนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งระยะหน่อย ดินสไลด์ข้างหน้าโปรดระมัดระวังนะวะ โอ้โห นี่ตอนนี้คือเดือนตุลานะครับ โอ้ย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  เดี๋ยวผมต้องเข้าเกียร์ต่ำแล้ว อันนี้คือใส่ S นะครับ เกียร์ S แล้วก็ยกคันเร่ง อ่า คราวนี้ธรรมดาได้นะครับ เพราะเพื่อนไปแล้ว รถดำนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมาขวาป่ะนะ น่าจะไม่ เขากินเลนอยู่ เลนซ้ายอยู่ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายไปอีกนิดนึงนะครับ ช่วงที่เสี่ยงที่สุดของเส้นนี้นะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นเขาเรียกว่าลงยาวอ่ะนะครับ ลงยาว ใส่เกียร์ต่ำอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าต่ำมากก็จะโดนจิ้มตูด โอ้ มีมอไซค์ย้อนสอนมานะ ต้องระวัง พาลูกเล็กมาด้วย บ้านไร่ผ่านศึกนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้เหยียบเบรก ปล่อยธรรมชาติเลย หลงนิดนึงนะครับ ยังไม่เจอจุดที่เสี่ยงที่สุดนะครับ เกือบแล้ว นี่เจ็ดกิโลนะครับ ทางลงเขาคดเคี้ยวเจ็ดกิโล ตากล้องอายา นี่ตอนคืนน่าจะเป็นไฟที่สวยมากนะ ฉากสองฉากนี้ อันนี้น่าจะเหมือนกับว่าจุด ถ้าเป็นรถใหญ่ก็โค้งคานขึ้นนะ เขตกวดขันวินัยจราจรช่องซ้ายนะ ช่องซ้ายไม่รู้ว่ารถใหญ่ลงหรือว่าที่พักรถไม่รู้ จุดพักรถบรรทุกใช่ โอ้เร็ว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 เราต้องลดลงหน่อย เดี๋ยวใส่เกียร์ เอส อีกรอบนึง เอส แล้วก็ช่วยเบรกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนตกใจ นี่ โอ้ ทางมันทำไมแห้งเหี่ยวจัง พอใส่เกียร์ เอส นะ พอเติมคันเร่งนะ มันโอ้โห มันดุบดับดุบดับเลยนะ คันหน้าเขาคล่อมเลนนะครับ ว่าจะกลัวซ้าย เนี่ย เราต้องแซงเข้าไปก่อน มา นี่เกียร์ดีธรรมดาแล้วนะครับเมื่อกี้ แล้วก็แตะเบรกนิดนึง เดี๋ยวความเร็วจะเกินกำหนดกฎหมายนะครับ เหนื่อยหน่อยนะครับ <laughs> แต่หูก็เริ่มอื้อนะครับ หูเยอะแล้ว โอ้ ดูข้างบนครับ ดูเขาข้างบน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใส่เกียร์ ตามอีกนิดนึง เกียร์ เอส นะครับ เหลืออีกสี่กิโล อ่า เกียร์ธรรมดา นี่ผมไม่ได้ ไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอะไรไม่ได้เหยียบเลยนะ ตอนใส่เกียร์ เอส ใส่เกียร์ธรรมดานะครับ โอ้โห กล้องอยู่ข้างบนเต็มเลย ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณเกือบแปดสิบนะครับ ใน จี พี เอส มองแวบหนึ่ง เจ็ดสิบแปด นะครับ หู หู อื้อ หู อื้อ หู อื้อ ช่องหยุดรถฉุกเฉินนะทางซ้ายนะ ถ้าไม่ไหวนะครับ มันจะไปยังไงไปยากอยู่นะ ได้อยู่เนาะ พรวดไปนะ ก็ถือว่าไม่ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ Veloz นะ Veloz ดีมากอะ ต่างกับ ปิกอัพเนาะ ปิกอัพมันจะโยกกว่านี้ โยกเราก็เห็นสูงกว่านี้ นะครับ วิสัยทัศน์ไกลทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันโยกโยกอะนะ ไม่ไม่ไม่น่ากลัวนะรอบนี้มีความรู้สึกว่าชิวๆมันมันด้วยรถที่นำหน้าเรามันไม่ใช่รถใหญ่ แล้วก็รถตามหลังเราก็ไม่ใช่รถใหญ่ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ นะครับ ถ้าข้างหน้าเป็นรถใหญ่ แล้วก็ข้างหลังเป็นรถใหญ่เนี่ยโอ้โหกังวลจัดเลย โอเค แม่คงไม่มีจุดเสี่ยงแล้ว แค่นี้แล้วกันสงสาร ตากล้อง